แล้ววันนี้เนี่ยคอนเซปต์ของ
ครับ
Forester ก็คือเอาอยู่ทุกสถานการณ์นะพี่ออฟมีอะไรที่มาแชร์เกี่ยวกับการเอาอยู่ทุกสถานการณ์ของเราไหมคะ
ครับ มี มีเลยครับประสบการณ์
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาอยู่กับ Kibkae Subaru ค่ะวันนี้นะคะ Kibkae อยู่ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม นะคะมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ใหญ่ที่สุดนะคะของรอบที่สี่สิบแล้วนะคะวันนี้นะคะและเก๋ก็อยู่กับแขกคนพิเศษค่ะคุณสรรเสริญนี่เองค่ะหรือว่าพี่ออฟของเรานี่เองค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องเก๋
เป็นแฟนคลับซูบารุตัวยงแล้วก็เป็นแขกวี
ครับ
ไอ พี ด้วยแนะนำลูกค้ามาซื้อรถกับเก๋หลากหลายคันมากๆเลยค่ะพี่ออฟขาวันนี้น้องเก๋อยากจะสอบถาม
ครับ ครับ
ว่าความประทับใจเกี่ยวกับซูบารุเนี่ยทำไมถึงชอบซูบารุคะแล้วก็แนะนำเพื่อนด้วยมาใช้ซูบารุหลายคันเลย
ครับ คือผมประทับใจตั้งแต่รุ่นคุณพ่อแล้ว
ค่ะ
คุณพ่อใช้ซูบารุสี่ประตูนะครับเครื่องพันหกเกียร์ห้า speed ตอนนั้นถือเป็นรถเก๋งคันแรกของครอบครัวเลยครับจนถึงวันหนึ่งนะครับซูบารุได้ประกอบตัว Forester
ค่ะ
แล้วก็ก็ได้มาเจอกับน้องเก๋นี่แหละครับ
อ๋อค่ะ
ให้คำแนะนำที่ดีมากนะครับในเรื่องของตัว Forester ว่าตัว Forester ตัวนี้ทางซูบารุคัดสิ่งที่ดีที่สุดเอามาให้คนไทย
ใช่ค่ะต้องบอกเลยว่า
นะครับ
Subaru Forester เนี่ยเป็นรถรุ่นที่คุ้มค่าคุ้มราคาเพราะเขาใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัยเนาะแล้ววันนี้เนี่ยคอนเซปต์ของ
ใช่ครับ ครับ ครับ
Forester ก็คือเอาอยู่ทุกสถานการณ์นะพี่ออฟมีอะไรที่มาแชร์เกี่ยวกับการเอาอยู่ทุกสถานการณ์ของเราไหมคะ
ครับ มี มีเลยครับประสบการณ์
ค่ะ
นะครับวันนั้นคือฝนตกแล้วหยุดแล้วแล้วก็ขับขี่ประมาณความเร็วเก้าสิบร้อยนะเผอิญมันมีทางโค้งอยู่แล้วก็จะมีน้ำอยู่ครึ่งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ครึ่งหนึ่งนะครับเอ่อก่อนอื่นขอบอกนิดนึงคือตอนนั้นก็คือตอนตอนพบค่ำพบค่ำนะครับ
ค่ะแบบโพเพแบบมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
เอ่อยังไฟเอ่อมันสลัวสลัวครับ เรายังมองเห็นน้ำน้ำน้ำที่พื้นไม่ชัดนะครับก็เราก็อยู่เลนซ้ายนะครับพอเราเห็นปุ๊บเอ่อเราก็ทำอะไรไม่ทันแล้วจำเป็นต้องขับผ่านน้ำ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่เราก็ขับอย่างมีสตินะครับต้องขอบคุณการขับสี่ล้อของซูบารุนะครับช่วยพ้นจากตรงนั้นมาได้อย่างปลอดภัยคือไม่มีอาการสะบัดแล้วก็นิ่งนะครับ
โอ้ ค่ะ
ก็สมกับที่เฝ้ารอซูบารุ
ค่ะ
ตัวนี้มาแล้วอีกอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือช่วงนั้นเอ่อเป็นถนนสวนเลนกันนะครับผมก็แซงรถบรรทุกขณะเดียวกันเนี่ยข้างหน้าก็จะมีรถสวนมาผมก็เลยกดโหมด
ค่ะ
S ก็ปรากฏว่าสามารถดึงรถได้ทันเวลานะครับแล้วก็รถปลอดภัยจากตอนนั้นก็
โอ้โห ค่ะ ถือว่าเป็นจังหวะฉุกเฉินเลยทีเดียวนะคะพี่ออฟอย่างน้อยเนี่ยพี่ออฟเขามีสติเนาะ
ใช่ครับ ครับครับ
ในในการประคองรถนะคะแล้วก็ตัวสมรรถนะของรถก็ช่วยด้วยระดับหนึ่งนะคะพี่ออฟ
ครับ ผู้ขับกับรถเนี่ยต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน
ค่ะ
นะครับถ้าเราเข้าใจรถรถเข้าใจเราทุกสิ่งทุกอย่างก็จะอยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัยที่สิ่งสำคัญเลยนะครับคือวินัยและกฎจราจรนะครับ
ค่ะ
ต้องเคารพอย่างเคร่งครัดเราก็จะเกิดความสุข นะครับในการขับรถผมมีความสุขทุกครั้งนะครับที่อยู่หลังพวงมาลัยของ
ค่ะ
Subaru Forester
โอ้โห
ท่านก็ได้แนะนำกับเพื่อนๆนะครับให้มาซื้อ รถ Subaru กับน้องเก๋ น้องเก๋บริการดีครับประทับใจนะฮะ
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จนถึงปัจจุบันนี้นะครับต้องขอฝากน้องเก๋นะครับที่เสรีไทยนะครับน้องเก๋อยู่เสรีไทยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็อยู่มาเข้าปีที่สิบแล้วค่ะพี่ออฟ
ครับ ครับ
เนาะก็ดูแลลูกค้ามาหลายๆรุ่นนะคะ
ครับ
ก็ยังไงก็โอ้โหประสบการณ์ครั้งนี้เนี่ยแบบเป็นการแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังเนาะว่าแบบเราผ่านอะไรมาบ้างจริงๆแล้วเนี่ยการซื้อรถหนึ่งครั้งอะค่ะเก๋มองว่าถ้าเกิดลูกค้าได้รถที่ดีและคุ้มค่าในราคาที่จ่ายไปนะ
ครับ
เก๋ว่าทุกๆคนแหละเนาะต้อง happy แน่นอนค่ะยังไงฝากไว้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจซูบารุก็ติดต่อพี่เก๋ให้ดูแลได้ค่ะโปรโมชั่นในงาน
ครับ ครับ
Motor Expo ครั้งนี้นะคะไม่ต้องห่วงค่ะเก๋ดูแลให้เต็มที่แน่นอนค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ออฟมากๆเลยค่ะที่มาแชร์ประสบการณ์ให้ทางเรานะคะและเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะเชิญพี่ออฟมาแชร์ประสบการณ์อีกครั้งนะคะวันนี้ต้อง
ขอบคุณมากนะครับ ฝากน้องเก๋ด้วยนะครับฝากน้องเก๋ด้วยครับ
โอเควันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะพี่ออฟสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ